สวัสดีครับ MotoGP นะครับ เสียใจไหมเสียใจหรือเปล่า DUCATI ฮอเกมาตินนะครับเขาออกมาพูดเหมือนกันนะว่าปีหน้า สองพันยี่สิบห้า นี้ตัวเขาเองก็ไม่ได้เซ็นสัญญากับ DUCATI DUCATI นั้นจะเสียใจหรือเปล่าที่ไม่มีเขานั่นเองนะฮะขณะที่ MARTIN เองนะครับยังพูดถึงนักบิดสามคนนะไม่ว่าจะเป็นเอเนียบาสเตเนนีฟรานเชสโกบัญญาย่านะครับรวมไปถึงมาร์คมาเกสนะซึ่ง MARTIN เขาบอกว่านักบิดสามคนนี่แหละทำให้ตัวเขานั้นสามารถพัฒนาฝีมือขึ้นมาได้ในปี สองพันยี่สิบสี่ จนเป็นแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบสี่
ฮอเกมาตินเองนะครับเขาก็เชื่อว่าทางด้านของ DUCATI เนี่ยก็จะต้องเสียใจอยู่เหมือนกันนะที่ปล่อยให้ตัวเขานั้นหลุดลอยไปจากเก้าอี้ทีมโรงงาน DUCATI นะครับซึ่งแน่นอนฮะในปี สองพันยี่สิบห้า ทางด้าน DUCATI เองนะก็ได้เลือก MARC มาเกสมาแทนที่เขานั่นเอง ฮอเกมาตินเขาก็พูดถึงเรื่องนี้นะฮะซึ่งเขาบอกว่าเรื่องทั้งหมดนี้มันก็ถูกตัดสินไปแล้วล่ะและมันก็เป็นเรื่องที่ยากนะที่จะคาดเดาสิ่งเหล่านี้ที่มันจะเกิดขึ้นแต่แน่นอนและก็ชัดเจนแล้วว่าทางด้านของ DUCATI เองเนี่ยอาจจะกำลังเสียใจกับเรื่องนี้แต่ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคุณก็ต้องถามทางด้าน DUCATI ว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ ซึ่ง MARTIN เขาบอกว่าตัวเขาเองนะตอนนี้เนี่ยก็ดูแลตัวเองชีวิตเนี่ยมันจะพาคุณไปยังสถานที่ที่คุณไม่เคยคาดคิดแต่อย่างไรก็ตามนะครับตัวของฮอเกมาตินเองเนี่ยเขาก็ขอขอบคุณ DUCATI อยู่เหมือนกันนะซึ่งฮอเกมาตินเขาบอกว่าก็ต้องขอขอบคุณนะแล้วก็ชื่นชม DUCATI ด้วยที่มอบสเปครถแล้วก็อุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยที่มันสเปคเหมือนกับของ PECCO เลยซึ่งแน่นอนฮะรถที่เขาใช้แข่งในการชิงแชมป์สนามสุดท้ายเนี่ยซึ่งก็เป็นสเปคเดียวกับของ PECCO นะครับฟังดูแล้วก็แฟร์ๆดีนะครับเพราะว่าทางด้าน DUCATI เองเนี่ยสเปคอะไรต่างๆของตัวรถอะไรในการพัฒนาเนี่ยก็ไม่ได้มีการกักอะไรให้กับฮอเกมาตินฮะถึงแม้ว่า MARTIN เองเนี่ยจะอยู่ในทีมอิสระก็ตามอันนี้ก็ต้องขอชื่นชมฮะแล้วก็ต้องตบมือให้กับทีมโรงงาน DUCATI ด้วยซึ่งแน่นอนครับในการแข่งขันในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยในการขึ้นไปเป็นผู้นำเนี่ยเราก็เห็นคนหน้าซ้ำๆกันนะไม่ว่าจะเป็นฟรานเชสโกบัญญายามาร์คมาเกสและก็ฮอเกมาตินนั่นเองนะครับแต่จะมีอยู่หนึ่งคนฮะที่มีเข้ามาสอดแทรกในบางครั้งเท่านั้นนั่นก็คือเอเนียบาสเตเนนีนั่นเองนะครับโดยทางด้านของ MARTIN เองเนี่ยเขาก็บอกว่าในการแข่งขันกับทั้งสามคนนี้ทั้งฟรานเชสโกบัญญายามาร์คมาเกสเอเนียบาสเตเนนีในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยช่วยได้มากเลยช่วยให้ตัวเขานั้นสามารถพัฒนาฝีมือในการแข่งขัน MotoGP และก็ทำให้ความฝันของเขานั้นในการคว้าแชมป์เป็นจริงและทั้งฟรานเชสโกบัญญายามาร์คมาเกสแล้วก็เอเนียบาสเตเนนีเนี่ยฮอเกมาตินเขาบอกว่านักบิดทั้งสามคนนี้ทำให้ตัวเขานั้นเป็นนักแข่งที่ดีขึ้นแล้วก็พวกนั้นน่ะทำให้ตัวเขานั้นสามารถสู้ได้เต็มที่ MARTIN เขาก็บอกนะครับว่าเวลาที่ตัวเขาเองเนี่ยอยู่ท่ามกลางสามนักบิดพวกนี้ตัวเขาเองก็อยู่ในการต่อสู้เสมอและนั่นก็คือสิ่งที่สร้างความแตกต่างให้กับตัวเขา และในการที่ตัวเขาเองนั้นสามารถคว้าแชมป์ปี สองพันยี่สิบสี่ มาครองได้เนี่ยตัวของฮอเกมาตินเขาบอกว่าถือว่าเป็นเรื่องที่ยากมากๆ ซึ่งมาตินเขาบอกว่าเราก็มีสถิติคะแนนประวัติศาสตร์มาอยู่เหมือนกัน ซึ่งบอกได้เลยว่าในการแข่งขันนั้นมันมีการแข่งขันที่สูงมากๆ และการที่จะเอาชนะฟรานเชโก บาญา มาร์ค มาเกส เอเนีย บาสเตนินีเนี่ยถือเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อก็ปีหน้า สองพันยี่สิบห้า นะครับ ทางด้านของฮอเกมาตินเองเนี่ยก็จะไปสังกัดอยู่กับอาพิเลีย นี่ก็เป็นคำพูดของฮอเกมาตินนะครับที่ได้พูดออกมาหลังจากที่เขาได้แชมป์โลกปี สองพันยี่สิบสี่ ไปแล้วนะครับ ซึ่งเขาเองก็คิดว่าทางด้าน DUCATI ปีหน้าอาจจะต้องเสียใจอยู่เหมือนกันนะที่ไม่มีตัวเขาอยู่ในทีม มันก็เป็นเรื่องที่โอ้โห ใครจะไปคิดนะ ถ้าเกิดเราพูดถึงย้อนไปนะตอนนั้นนะฮะ ถ้าเกิดเป็นตัวเราเนี่ยเป็นฮอเกมาติน แล้วเรารู้ว่าแน่นอนแหละเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะ เราจะได้อยู่ทีมโรงงาน DUCATI แต่จู่ๆก็ฝันสลายฟ้าทลายดินถล่มนั่นเองนะครับ ตัวของฮอเกมาตินเองเนี่ยไม่ได้อยู่ทีมโรงงาน DUCATI กลายเป็นมาร์คมาเกตมานั่งแทนที่เขาในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งแน่นอนฮะ มาร์คมาเกตเองเนี่ยทางด้านของ DUCATI เองดูเหมือนว่าตอนแรกๆเนี่ยจะวางให้มาร์คมาเกตเนี่ยไปอยู่กับทีมพราแม็กแต่มาร์คมาเกตเองเนี่ยไม่อยากอยู่กับทีมพราแม็กแต่แน่นอนฮะในการมีชื่อเสียงอันโด่งดัง การมีอิทธิพลต่อสื่อโซเชียลต่างๆนะครับรวมไปถึงสปอนเซอร์ต่างๆด้วย ทางด้าน DUCATI เองเนี่ยก็ตัดสินใจแบบฟ้าแลบนะที่จะเลือกมาร์คมาเกตเข้ามานั่งแทนที่ฮอเกมาติน แต่ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งมาร์คมาเกตหรือว่าฮอเกมาตินเนี่ยเมื่อคุณอยู่ในสังกัดไหนแล้วปีหน้า สองพันยี่สิบห้า นี้ คุณก็จะต้องแสดงฝีมือออกมา ให้คนได้เห็นว่าคุณนั้นมีฝีมือจริงๆ อย่างเช่นมาร์คมาเกตเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเหมือนกันนะที่ไปนั่งในโรงงาน DUCATI ซึ่งตัวเขาเองก็ต้องแสดงฝีมือออกมาให้ทาง DUCATI เห็นด้วยว่าการเลือกเขามาเนี่ยไม่ผิดหวัง ส่วน MARTIN เองเนี่ยก็ต้องแสดงฝีมือเหมือนกันนะ ให้สมกับความเป็นแชมป์ปี สองพันยี่สิบสี่ หน่อย หลังจากเปลี่ยนจาก DUCATI มาเป็น อาร์ พี เอ แล้วเนี่ยในสไตล์การขับขี่ฝีมือของ MARTIN จะเป็นอย่างไรบ้าง จะเหมือนกับตอนที่อยู่ในทีมพราแม็กหรือไม่ อันนี้ก็ต้องรอดูกันนะครับ แต่ส่วนตัวผมแล้วเชื่ออยู่อย่างหนึ่งนะ ถ้าเกิดมาร์คมาเกสเนี่ยขับ DUCATI ทีมโรงงานเนี่ยแล้วเขาสามารถแสดงฝีมือออกมาได้ให้คนได้เห็นประจักษ์กันแล้วเนี่ยแน่นอนฮะมาร์คมาเกสเองเนี่ยนอกจากจะได้ใจแฟนๆชาวสเปนไปแล้วเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยอาจจะได้ใจชาวอิตาลีไปด้วยก็ได้นะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือข่าว MotoGP นะฮะในวันเสาร์วันนี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ